อะไร
เข้าไหม
จะได้ไปอาบน้ำแต่งตัวง่ายพอไหลมาเรื่อยๆสิเหมือน
โอ้มี มีเสื้อด้วยมาซื้อเสื้อสักตัวแล้วมั้ง ฮะเอาให้ตาสักตัวที่ไป
บออุ๋งอิ๋งคิดตัวละร้อย
จะให้จะให้อุ๋งอิ๋งเซ็นให้
ธนดลเอามาใจอุ๋งอิ๋งตัวละร้อยค่าเส้นเสือ
เดี๋ยวให้เซ็นบ้างให้หน่อย
ดน
เสื้อตัวเท่าไหร่นะ
อยู่กับพี่ธนดล
ครับ
ตัวละสามร้อย
คนบ้านเดียวกัน
เอาบ่จ้าพ่อ
อยู่โนนสัง
โอ้หนูไปอยู่โน่นสังจ้ะ ถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปหน่อย
ขอถ่ายเดียวหน่อย
มาจากคนหินแล้วน่ะ
ไปเที่ยวไหม จ้า ไป ไม่ค่อยพูด มีหน้าที่แค่
เอามันคือบ่มาให้
เข้าทางนู้น เซ็นไม่ต้องเข้าทางนู้น
วันนี้มาไม่ครบทีม
เจ็ดประจำบานวันนี้มา
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ
เบียร์ อยากได้ไหมยังสั่นไหมสิฝากเขา อ๋อตีแบบนั้นบ่ บาสคอยฝากน้ำแน่เด้อ
อยากได้ไหมเซลฟี่แบบนั้นเนาะสลับสลับกันถ่ายเนาะ
ไทยอัน
เปลี่ยนเวรกัน
ไทยอันเป็นช็อตเป็นช็อตเลยครับ
ให้แล้วเราจะไปสัมภาษณ์
ไอ้สารมึงต้องถอดข้างในออก
โต
ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ เข้าไปข้างในแล้วเหรอ
นี่มีใครได้ว่าได้ใครใครได้ใครออกกลับบ้าน
ต่อต่อข้างในนะนี่นะ นี่ใส่เสื้อนะอ่าครับครับ
บออุ้งอิงที่ตัวละร้อย ไอ้ธนดลเอามาใจอุ้งอิงตัวละร้อยคาเส้นเสือ
บอลไหนบอลเอ้ย
คาเส้นเสือตัวละร้อย
บอล
ไม่เก็บกับพ่อพ่อแม่แม่นะ
ไลฟ์ sound check มันมีอยู่แล้วเยอะแยะแต่ว่า ถ้า
ก็เราลุ้นว่าเสือวินเสือวินเบอร์หนึ่งสามห้านี่จะมาบ่นะครับลุ้นมืออื่นครับ
อันนี้โอ้เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี เขาใส่เสื้อเยอะเลยเสื้อ เริ่มแบบ ดู อิงบ้างเนี่ย
นี่กับ
พรุ่งนี้พ่อไปเที่ยวพัทยาไหมคะ
พ่อต้องไปพัทยาด้วย พ่อไปเที่ยวไหม
จ๋ามันจะ
ไม่ค่อยพูด มีหน้าที่แค่
อ้าวลืมเข้าทางนู้น ถ้าเซ็นก็ต้องเข้าทางนู้น
วันนี้มาไม่ครบทีม วันไหนจะฟื้นอ่ะพ่อ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ จะไปแล้วนะคะขออนุญาตก่อนนะคะ ขออนุญาตก่อนนะคะ อยากได้ไหม ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันหน้าเวทีตอนตอนเช็คอีกรอบนึงนะคะ
อยากได้ไหมเซลฟี่แบบนั้นเนาะ เรียนเล่นกัน
หวานหวาน นี่ขัง เก็บร้านได้บาทไม่ได้ขังเดียว ไอ้จานมึงต้องถอดชั้นในออก เปลี่ยนหน้ารถนี่แหละ อ่ะเก็บให้ดูด้วย
ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ เข้าไปข้างในแล้วเหรอ
โอ้ยรอแท้ ไม่มาไม่ได้เลยค่ะ
อย่างนี้แน่นอนนะ
แน่นอน
เป็นผู้ติดตาม คนดูแล คนดูแล ได้เดี๋ยวระวังคนนี้ ระวังคนนี้จะฆ่านะ
นี่จะไม่ได้ขายเสื้อแล้ว